เมื่อสมัยที่แม่ผมยังเด็ก ยายของผม ได้เล่าให้แม่ผมฟังว่า มีคุณลุงคนหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดชัยนาท ชื่อทัน ซึ่งทุกคนในละแวกนั้นเนี่ย ก็เรียกกันว่าตาทัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ตาทันเนี่ย แกได้ไปซื้อ จักรยานใหม่มา ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์ สำหรับคนที่ซื้อจักรยานมาใหม่เนี่ยก็ถือว่ามีฐานะ แล้ววันนั้นเนี่ย ตาทันเนี่ย ก็ได้ ปั่นจักรยานใหม่ของแกเนี่ยนะฮะไป เฝ้ากระบังกั้นน้ำซึ่งมีลักษณะเป็นเนินเล็กๆกั้นทางน้ำไว้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแกก็จะตะข่ายวางไว้ เวลาปลาเนี่ยมาตามน้ำพอมาเจอ ทางกั้นเล็กๆเนินเล็กๆเนี่ยก็จะกระโดดข้ามมาที่ ตะข่ายของแก แกก็ต้องไปเฝ้าเพราะกลัว ว่าคนเนี่ยจะมาขโมยปลาแกนะครับแล้วทีนี้ แกก็ไปเฝ้า ไปนอนเฝ้าก็ไม่เป็นไร สักประมาณ ตีห้า 6 โมงประมาณนี้ฮะ แกกลับถึงเวลาที่แกต้องกลับมาบ้านมาพักผ่อนมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แกก็ขับจักรยานมา แล้วก็มี คนร้ายนะครับ มาจากข้างหลังเนี่ยเอาไม้ทุบหัวแก จนแกตายแล้วแกก็ชิงจักรยานไปส่วนศพเนี่ยก็เอาไปไว้ข้างทาง ซ่อนไว้ในทุ่งนาซึ่งเป็นมีข้าวเขียวขจีนะครับก็เอาไปหมกไว้ จน เมียของแกเนี่ย บ่ายก็แล้วเย็นก็แล้วก็ยังไม่กลับ ก็เกิดสงสัยก็ออกตามหากันอยู่ 3-4 วันก็ยังไม่เห็น ก็ไปแจ้งเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ออกตามหาก็ไปตามย้อนทางไปจากที่แกไปนะฮะจากบ้านไป นาของแกก็ สังเกตว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ข้าวเนี่ย ช่วงที่ศพแกอยู่เนี่ยมันก็เริ่มเน่าใช่ไหมข้าวแกก็ข้าว ในตรงนั้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นกว่าที่อื่นเพราะว่ามันมีปุ๋ยมีซากศพของแกมาเริ่มเน่าเปื่อยก็เลยไปแหวกดูก็เจอ แกนอนคว่ำหน้าอยู่อืดหนอนยั้วเยี้ยเลยทีนี้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการฆาตกรรม แต่สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปเนี้ยก็คือว่าเหตุการณ์หลังจากที่ตาทันตายเนี่ย ก็จะมี ปรากฏการณ์ลึกลับเกิดขึ้น อย่างเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีคุณครู นะฮะตอนประมาณตีสี่ ผ่านไปพอถึงบริเวณนั้นเนี่ย ก็จะเห็นเป็น หมาตัวใหญ่นั่งขวางทางอยู่ พอเอาไฟส่อง หมาก็หายไป นะฮะบางคนก็เห็นว่าเป็นเนินสูง ทางคล้ายๆทางตันนะอยู่ดีเป็นเนินสูงพอขับไปใกล้ๆก็หายไป นะฮะแต่ที่หนักที่สุดเลยนะฮะก็จะมีคนดงนะฮะสมัยก่อนแถวต่างจังหวัดเนี่ยจะมีกลุ่มคนดงซึ่งเขาเผาถ่านขาย เส้นทางเนี้ยที่ตาทันตายเนี่ยเป็นเส้นทาง ที่คนสัญจรกันเยอะ แล้ว คนดงกลุ่มเนี้ย ตอนเช้าก็เอาถ่าน มาส่งเอาถ่านขึ้นจักรยานแล้วก็ปั่นมาปั่นผ่านทางที่ตาทันเสียตายเนี่ยนะฮะ ไปตลาด เพื่อเอาถ่านไปส่ง 3-4 คันแต่มีอยู่คันหนึ่งคุณลุงอยู่คันหนึ่งคันสุดท้ายเนี่ยโซ่แกไม่ดี โซ่แกหย่อน ขับไปโซ่หลุดก็ต้องหยุดใส่โซ่แล้วขับตามไป คนสมัยก่อนเนี่ย เขาทำงานเนี่ยเขาก็จะไม่รอกันเขาคือเขาจะไปเรื่อยๆของเขาพวก 3-4 คันข้างหน้าเนี่ยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็ขับไปจนส่งของเสร็จเนี่ย คุณลุงก็ถึงได้มาเพราะว่าต้องคอยเปลี่ยนโซ่ตลอดเวลาต้องคอยใส่โซ่ตลอดเวลาจนช้ากว่าเพื่อน ขากลับเพื่อนๆก็ไปกันหมดละ ก็เหลือแกอยู่คนเดียว ขากลับแกกลับมาประมาณสัก 6 โมงทุ่ม ประมาณโพเพนะครับขับมาถึงระยะที่ ตาทันตายแต่ว่าคุณลุงคนนี้ไม่รู้นะเพราะว่าอยู่ในดง ก็ไม่รู้เรื่องราวตรงนี้ที่ตาทันตายเนี่ย แกขับมาดีๆรถเปล่าๆเนี่ยนะเพราะว่าส่งถ่านหมดแล้ว พอถึงจุดที่ตาทันตายปุ๊บ จู่ๆรถก็ยวบ ยวบขึ้นเลย ยวบเหมือนมีคนกระโดด ค่อมเลยซึ่งผมจะอธิบายว่า ถนนสมัยก่อนเนี่ยเป็นดินลูกรังเป็นเม็ดหินเม็ดดินแดงๆอะไรเงี้ย พอ นั่งยวบปุ๊บเหมือนมีคนซ้อนหลังกระโดดขึ้นซ้อนหลังปุ๊บ ก็มีเสียงแกรดยาวเลยเสียงแกะนี่คือ เป็นเสียงเท้านะ เพราะรถจักรยานสมัยก่อนเป็นรถแบบเก่าเนี่ยมันจะไม่มีที่พักเท้าข้างหลัง เท้าเนี่ยลากสองเท้าสองข้างเนี่ยลากไปกับ ดินลูกรังเนี่ย เสียงแคดไปแกก็ตกใจเอ๊ะ แวบแรกเนี่ยแกไม่คิดว่าเป็นผีแกคิดว่าเป็นคนเอ๊ะใครมา กระโดดขึ้นรถนะแต่อยู่ๆก็กระโดดขึ้นมาแกก็ตกใจสุดท้ายแกก็ลากไปแกก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมไม่พูดอะไรก็หันไปดูพอหันไปเท่านั้นแหละเจอ ตาทันเนี่ยแหละ แต่แกไม่รู้จักอ่ะในเวลานั้นนะคือตาทันเนี่ยมองหน้าแกอยู่แล้วตาเนี่ยแดงกล่ำแดงมากปูดออกมา มองจ้องหน้าแกอยู่แกหันกลับไป ก็ปั่นไปปั่นไป แล้วหันกลับมาอีกก็เจออีกแล้วเท้าก็ลากแลไปด้วยในความมืดนะแล้วสมัยก่อนเนี่ยสองข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งนา เป็นต้นตาลเป็นทุ่งนาซึ่งไม่มีบ้านพักอาศัยเลย ก็คือแกก็ตกใจสุดขีดแต่ว่าด้วยความที่ตกใจนะผมก็ไม่เข้าใจว่าที่เขาเล่ามา แม่เล่ามาเนี่ยว่าแกก็ปั่นไปเรื่อยๆเกือบ20 โล ปั่นไปเรื่อยๆอยู่นั้นน่ะปั่นอยู่ด้วยความเร็วไม่ทิ้งรถด้วยนะครับปั่นไป จนถึงหน้าวัดซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย วัดเนี่ยจะไม่มีเมรุเผาศพแต่จะเป็นเชิงตะกอนนะครับที่จะเป็นบล็อกหล่อดินหล่อปูนขึ้นมา แล้วก็มีทางบันไดสัก 2-3 ขั้นทั้งสองฝั่งขึ้น คอยเป็นเดินขึ้นแล้วก็เผาตรงนั้นเลยซึ่งถ้าคนผ่านไปมาก็จะเห็นเลยว่ามีการเผาศพเขาเรียกเชิงตะกอนเผาศพนะครับ พอถึงเชิงตะกอนเผาศพเนี่ย ก็รู้สึกว่า รถเบาคือยุ่งขึ้นเบาขึ้น เหมือนมีคนกระโดดลงไปแกก็หันไปดูเห็นตาทันเนี่ย กระโดดลงแล้ววิ่งเข้าไปในเชิงตะกอนเผาศพแล้วก็หายไปแกก็ปั่นด้วยความกลัวอย่างหนักเลยปั่นไปถึงบ้านพอไปถึงบ้านเท่านั้นแหละครับแกก็ เป็นไข้จับไข้เลยจับไข้ตัวสั่นผมร่วงหมดหัว จนเป็นที่เล่าลือกันเลยครับว่า ตาทันนี่เฮี้ยนมากหลอกรุนแรงที่สุดก็ครั้งนี้แหละครับ แต่ว่าแม่ผมไม่ได้บอกกล่าวนะครับว่าคุณลุง คนส่งถ่านเนี่ย เสียชีวิตหรือเปล่าครับเรื่องของตาทัน ก็ผีตาทันเนี่ยก็จบลงเท่านี้ครับขอบคุณครับ